HINO K สิบสาม D สองเก้าศูนย์ แรงม้า เครื่องยนต์หกสูบนะครับ ปั๊มสายนะครับที่เป็นขวัญใจสายเรือนะครับ ดูดทรายดูดน้ำนะครับได้หมดเลยนะครับนิยมมากๆนะครับ ทนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่นิ่มๆนะครับต้องบอกว่าไม่ได้หากันง่ายๆนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับสภาพ สุดๆจริงๆนะครับ เราถึงเอาเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าเราคัดเกรดก่อนวางขายอีกแล้วนะครับ มั่นใจใช้งานได้จริงใช้งานได้ยาวนานนะครับมีรับประกันนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนนะครับเราก็รับประกันให้นะครับใบคุมพร้อมนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ้าวดีๆแบบนี้เรียนเชิญนะครับเอาเร่งอีกทีขอมันๆหน่อย ครับอ้าวพ่อ รับรองไม่มีผิดหวังนะครับเราพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ